กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl stars และแน่นอนว่าวันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่นั่นเองนะครับ ที่ใกล้จะเข้ามาแล้วนั่นเองนะ เข้าไปที่ร้านค้าเลยนะ ซึ่งมันคือตัวนี้นะ ลูมี่นั่นเองนะครับ ก็จัดกันได้นะ ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เลยนั่นเองนะครับ ก็ได้ของเยอะอยู่นะ ได้ skin ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปดูลูมี่กันหน่อยดีกว่า นี่ ลูมี่นะครับ เป็นตัวทำ damage ระดับ mythic สาวกเมทัลล็อก ตัวยงและมือกลอง มากความสามารถ ลูมี่ แลกไม้กลองกับกระบองลูกตุ้มดาวประกาย ดาวประกายพฤกษ์เมื่อเธอได้งานที่สตาร์พาร์ค เธอสามารถควบคุมธาตุน้ำแข็งและไฟ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงนิสัยนิ่งๆ ขี้อาย และความรักที่เธอมีอย่างร้อนแรงต่อเสียงดนตรี เฮ้ย ทางด้านตัวละครก็ มันเหมือนชุดเกาะเหล็กอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมดูดิ เออ ถือว่าใช้ได้เลย ทางด้านการโจมตีก็จะมีชื่อว่า ดาวจรัสฟ้า เป็นการที่ลูมี่เนี่ยขว้าง ขว้างหนึ่งในกระบองลูกตุ้ม ประกายดาวพฤกษ์ของเธอ ลูมี่สามารถขว้างกระบองได้สองอัน และในการโจมตีอันที่สาม เธอจะสามารถเรียกกระบองกลับคืนมาได้ อ๋อ อันถ้าไม่ตายนี่มันสามารถสตันได้หรือเปล่าวะ ลูมี่ฟาดพื้นจนระเบิดสามครั้งและสร้างความเสียหายเป็นบริเวณ ระเบิดครั้งที่สามจะตรึงศัตรูไว้ อ๋อ ทำให้พวกเขาไม่สามารถขยับได้ แต่ยังสามารถโจมตีได้อยู่ โอเค เข้าใจละ
Let's kick some pylly.
มาดูทางด้านการโจมตีกันเลยดีกว่า ทางด้านการเดินนี่ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นการเหวี่ยงค้อนออกไปนั่นเองนะ เหวี่ยง เหวี่ยงค้อน เห็นไหม เหวี่ยงค้อน เดิน เดินเหวี่ยงค้อน โอเค การโจมตีครับ อ่า เป็นแบบสองครั้งนะ มีดึงกลับมาด้วย เออ damage ค่อนข้างโอเคเลยนะ หนึ่ง สอง ถ้าโดนสามครั้งเนี่ย ถือว่าแรงอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อืม อ่ะ
Pain is weakness leaving the body.
ดูดู ดู ถ้าไม่ตายครับ นี่เป็นการจับศัตรูไว้นะ แต่ว่าจะไม่สามารถหยุดการโจมตีได้นั่นเองนะครับ เฮ้ยรัว โจมตีรัวพอสมควรเลยนะ เฮ้ยผมว่าตัวนี้โหดนะ น่าจะโหด คุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห มันน่าจะมันว่ะตัวเนี้ย โอเค ขอดูทำไมตายอีกรอบดิ เป็นการหยุดศัตรู ถือว่า ถือว่าโอเคเลยนะคุณผู้ชม เออ มาดูกันว่าอีกกี่วันเขาถึงจะเข้านะ มาแบบฟรีๆอีก ห้าวันกับอีกเจ็ดชั่วโมงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็รอจัดกันได้นะสำหรับตัวนี้ไม่ควรพลาดเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับ บอลเลอร์ตัวใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผม อืม โอเค ปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน